สวัสดีครับ น้อง BB Gun นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Sniper MB05 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดจากโรงงานนะครับ MB05 พันท้ายตัวนี้จะเป็นพันท้ายยืดหดได้นะครับ สามารถไขตัวนี้พันท้ายก็จะยืดได้นะครับ แล้วก็จะมาเป็นกล้อง scope ตัวนี้จะซูม 3-9 เท่าครับ แล้วก็เป็นหน้า 40 นะครับ เวลาซูมก็หมุนตัวนี้นะครับ ได้ซูมได้ถึง 9 เท่านะครับ เป็น scope แต่ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ เป็น scope ธรรมดา แล้วก็จะมีขาทรายมาให้ แล้วก็ดันเปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็สามารถยืดหดได้นะครับ หมุนตรงนี้ก็จะยืดได้อีกนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ประมาณนี้ก็ตัวนี้ชุดลั่นไกด้านในจะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ลูกสูบอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ในกล่องจะแถมสปริง สปริงตัวนี้จะเป็นสปริงตัวอัปเกรดนะครับ ความแรงอยู่ประมาณ 500 กว่า ถ้าเกิดใส่สปริงตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ให้ดูรูปทรงอีกทีหนึ่ง MB05 สีดำนะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบยิงดูนะครับ ใส่ลูกกระสุนก่อน ตัวนี้แมกกาซีน อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ แม็กแบบนี้ วิธีใส่ลูก โอเค เดี๋ยวลองทดสอบความแรงดูครับ ทดสอบโดย นี่ครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องวัดก่อน ขึ้นลำ นี่ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ขึ้นลำชักยิงทีละนัดนะครับ ความแรง นะครับ ความแรงอยู่ประมาณ 450 นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่สปริงแต่งก็จะแรงอยู่ประมาณ 500 กว่านะครับ สไนเปอร์ MB05 สนใจสินค้าเข้ามาได้เลยนะครับ ร้าน NonG BB Gun ครับ ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 5 นะครับ ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 5 นะครับผม ร้าน NonG BB Gun นะครับ โอเค สวัสดีครับ